การพัฒนาการที่สำคัญต่างๆนะครับมีการเติบโตนะครับมากขึ้นนะครับ ในปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการขยายธุรกิจนะครับไปอีก2ธุรกิจนะครับซึ่ง ในเรื่องของการขยายธุรกิจหรือคอนเซปต์นะครับหรือว่าแนวทางเนี่ยในเรื่องของ TPOLY Sustainable Growth คือเราจะทำยังไง หรือมีมุมมองยังไงที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยมั่นคงและยั่งยืนต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น session ที่ทางคุณเจริญในช่วงท้ายเนี่ยจะเข้ามานะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอแนะนำนะครับคุณอานัทปิ่นรัตน์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและการเงินของบริษัทนะครับ แล้วก็ผมนะครับเชิดศักดิ์วัฒนาวิจิตรกุลผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจและก็นักลงทุนสัมพันธ์นะครับ ก็ในส่วนของตัว Agenda นะครับก็จะเหมือนทุกครั้งนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด3หัวข้อนะครับในส่วนหัวข้อแรกก็คือจะเป็นในเรื่องของ Introduction นะครับของบริษัทนะครับซึ่งจะบอกในเรื่องของกลุ่มลูกค้าทิศทางขององค์กรเบื้องต้นพัฒนาการที่สำคัญต่างๆนะครับรวมถึงผลงานนะครับของบริษัทที่ได้ทำนะครับ ในส่วนที่2ในเรื่องของ performance นะครับเรื่องของตัวเลขผลประกอบการต่างๆนะครับก็จะดำเนินการ present โดยทางคุณอานัทนะครับแล้วก็ในส่วนที่3นะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของ outlook นะครับแล้วก็ทิศทางขององค์กรนะครับ จะดำเนินการ present โดยทางคุณเจริญนะครับ ก็ในส่วนของบริษัทไทย POLYCONS นะครับ ผมจะขอเล่า background สั้นๆนะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับให้กับนักลงทุนหรือว่าผู้ถือหุ้นรายใหม่นะครับได้เข้าใจบริษัทเนี่ยได้มากขึ้นนะครับก็บริษัทไทย POLYCONS เนี่ยก็คือเป็นบริษัทนะครับ main ธุรกิจเนี่ยรับเหมาก่อสร้างนะครับก็เราเนี่ยได้จัดตั้งบริษัทเนี่ยตั้งแต่ปี 2531 นะครับโดยคุณเจริญจันทร์พลังศรีเนี่ยนะครับได้ออกจากบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับแล้วก็มาจัดตั้งบริษัทณปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นระยะเวลากว่า22 ปีละเราเข้าสู่ปีที่23นะครับก็มีการตลอดระยะเวลา23 ปีเราก็มีการพัฒนาการที่สำคัญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การจัดตั้งศูนย์พัฒนาบุคลากรนะครับแล้วก็ไฮไลท์จริงๆนะครับก็คือในส่วนของปี 2008 นะครับเราได้เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น400ล้านบาทนะครับชำระอยู่ที่360ล้านบาทแล้วก็นำตลาดเนี่ยเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับ แล้วก็ในปี 2008 เช่นเดียวกันเราก็ได้รับการรับรองนะครับ ระบบบริหารงานจากสถาบันบูโรวริตัสนะครับ ISO 9001 เวอร์ชัน2008 นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าระบบการบริหารงานของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่เป็นสากลนะครับ ถัดไปนะครับหลังจากที่เราเข้าในตลาด หลักทรัพย์ MAI แล้วเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดนะครับเริ่มต้นของบริษัทนะครับที่ทำให้มีในช่วงของ 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยตรงนั้นเป็นจุดเริ่มนะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ จากหลังจากที่เราเข้าในตลาด จดทะเบียนในตลาด MAI แล้วเนี่ยนะครับ การทำงานนะครับหรือว่าการขยายตัวในส่วนของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเราก็ขยายตัวขึ้นนะครับจากในปี 2008 เนี่ยเรารับโครงการเนี่ยไม่ถึง 10 โครงการนะครับในช่วงของปี 2009 เนี่ยเราเติบโตขึ้นมามากนะครับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณเป็น 11-12 โครงการแล้วเราก็มองว่าทางทีมบริหารเนี่ยก็มองว่าในส่วนของบริษัทเนี่ยน่าจะเติบโตโครงการเนี่ยจะมากขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือจะต้องมีในเรื่องของระบบบริหารงานเนี่ยที่มีความเป็นมาตรฐานนะครับสามารถควบคุมในเรื่องของงานก่อสร้างหรือว่าควบคุมในเรื่องของการบริหารงานได้นะครับเป็นอย่างดีทางเราเนี่ยก็ได้เริ่มในเรื่องของการ ลงทุนนะครับในระบบสารสนเทศหรือว่า ERP นะครับ แล้วก็ในส่วนของปี 2010 นะครับสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้ว่าเรามองว่าธุรกิจของเราจะต้องเติบโต งานก่อสร้างของเราจะต้องมากขึ้นมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ในขั้นตอนของการขยายตัวของธุรกิจนะครับในปี 2010 เนี่ยระบบ ERP เนี่ยเราก็ใช้นะครับเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ในปี 2010 เนี่ยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่ตัดการรับรู้ Q3 เนี่ยนะครับเรามี backlog ณตอนนั้นน่ะเราก็ถือว่าสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 3.9 พันล้านนะครับ แล้วก็ เราก็ย้ายนะครับจากตลาด MAI เนี่ยมาเข้าที่ SET ณตอนนั้นเนี่ยทำไมเราถึงย้ายนะครับเราก็มองว่าในเรื่องของ จุดเริ่มต้นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาพันธมิตรก็ดีการหาแหล่งเงินทุนนะครับที่มีต้นทุนทางการเงินที่ต่ำกว่าหรือ financial instrument ต่างๆนะครับเครื่องมือทางการเงินต่างๆเนี่ยถ้าเราอยู่ในตลาดใหญ่เนี่ยมันจะสอดคล้องนะครับกับแผนธุรกิจที่บริษัทเนี่ยวางแผนเอาไว้นะครับเราก็ย้ายนะครับจาก MAI เนี่ยมาเข้า SET นะครับในเดือนธันวาคมนะครับปีที่แล้วนะครับและในปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปีที่มีพัฒนาการที่สำคัญนะครับณปัจจุบันณตอนนี้เลยนะครับเรามี backlog นะครับอยู่สูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 5.6 พันล้านนะครับแบ่งเป็น backlog ที่เราอยู่ในมือเนี่ยอยู่ประมาณ 2.6 พันล้านนะครับอันนี้อยู่ในมือแล้วแล้วตอนนี้เนี่ย ชนะการประมูลแต่ยังไม่เซ็นสัญญาอีกประมาณ 2.9 พันล้านนะครับก็นักลงทุนหรือว่าทุกท่านเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่า backlog เราเนี่ยเติบโตนะครับขยายตัวอีกทั้งเราเนี่ยก็ยังมีระบบนะครับในเรื่องของการบริหารงานระบบ IT เพื่อมารองรับการขยายตัวนะครับ แล้วก็ใน ในคราวนี้นะครับที่อยากจะบอกกับนักลงทุนทุกท่านนะครับก็คือเราเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเรามีการวางเป้าหมายรายได้ของเราไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,500 ล้านนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะขอปรับเป้ารายได้ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 2,700 ล้านนะครับเนื่องจากว่าเรามี backlog เนี่ยที่รอรับรู้รายได้นะครับ เพียงพอเราก็จะปรับเป้านะครับ แล้วก็ จุดเริ่มหรือว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับก็จะมี ธุรกิจอีก2ตัวนะครับที่เราขยายเกิดขึ้นณปีนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นแผนการที่ทางฝ่ายบริหารของบริษัทเนี่ยได้วางเอาไว้ว่าเราจะรุกไปในเรื่องของธุรกิจทางด้านพลังงานนะครับ แล้วก็ธุรกิจทางด้านอสังหาเนี่ยเราวางแผนเอาไว้ตั้งแต่ประมาณ2ปีที่แล้วแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่า ในการพัฒนาโครงการนะครับหรือการจับมือกับ partner หรือในเรื่องของแหล่งเงินทุนต่างๆนะครับมันมาสอดคล้องทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมารวมตัวกันนะครับณปีนี้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถขยายธุรกิจ2ตัวนี้เนี่ยนะครับให้ สอดรับกันนะครับ ในส่วนของธุรกิจพลังงานนะครับก็เป็นธุรกิจที่มีกำไรอัตรากำไรสุทธินะครับที่ค่อนข้างจะสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ 27% นะครับแล้วก็ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ทางเรากำลังพัฒนาอยู่นี้นะครับมีอัตรากำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ 15% นะครับซึ่ง2ธุรกิจนี้เนี่ยเมื่อ synergy กันหรือว่ารวมกันกับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างของเรานะครับ ในอนาคตอันใกล้นะครับก็จะทำให้อัตรากำไรสุทธิของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับในช่วงท้ายเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวที่เราโฟกัสในเรื่องของ revenue แล้วก็ในส่วนของ net profit นะครับให้กับนักลงทุนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของระบบการบริหารงานของเราเนี่ยนะครับ ก็ของเราเนี่ยใช้ระบบของทาง Microsoft นะครับ ในส่วนของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยในเรื่องของระบบ IT ที่จะเข้ามามีส่วนในเรื่องของการพัฒนาเนี่ย ก็ทาง Microsoft นะครับก็พัฒนากับหลายบริษัทที่เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างแต่ก็ทำไม่สำเร็จสักทีนะครับเนื่องจากจะมีในเรื่องของขั้นตอนในการทำงานที่ไม่ flexible นะครับหรือขั้นตอนในการทำงานที่ไม่สามารถนำเข้าระบบได้นะครับของเราเนี่ยนะครับเป็นบริษัทแรกนะครับของMicrosoft NAV นะครับที่เป็น โมดูลทางด้าน Construction Management เราพัฒนากับเขาแล้วก็ประสบความสำเร็จตัวเราเนี่ยก็ได้ในส่วนของได้นำเคสของไทยโพลีคอนเนี่ยเป็น case study ของ Microsoft นะครับก็ตรงนี้เนี่ยทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถ เชื่อใจได้ว่าเราเนี่ยมีระบบบริหารงานนะครับที่เป็นมาตรฐานโปร่งใสนะครับ ถัดไปก็คือในส่วนของ โครงสร้างของบริษัทนะครับในส่วนของโครงสร้างบริษัทก็จะเห็นได้ว่าสีเขียวอ่อนนะครับจะเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับสีเขียวเข้มขึ้นมาจะเป็นธุรกิจพลังงานนะครับสีเขียวเข้มที่สุดนะครับก็คือจะเป็นธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็ในส่วนของณตอนนี้นะครับบริษัทหรือว่า Joint Venture นะครับบริษัทที่เป็น Joint Venture เนี่ยในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็คือจะมีด้วยกันทั้งหมด5บริษัทนะครับ ธุรกิจที่เป็นทางด้านพลังงานนะครับที่เราเข้าไปถือหุ้นBBRP เราเข้าไปถือหุ้น 85% ทำธุรกิจชีวมวลนะครับที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการขออนุญาตก่อสร้างนะครับ อีกธุรกิจหนึ่งก็คือในส่วนของช้างแรก Bio Power เราเข้าไปถือหุ้น 65% ปัจจุบันนี้นะครับเรา ได้เริ่มก่อสร้างแล้วนะครับ ถัดไปก็คือจะเป็นในส่วนของ TPOLY Property นะครับก็คือจะเป็นบริษัทที่เน้นในเรื่องของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับโดยมุ่งเน้นไปที่แนวราบนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยเราเข้า